ผมทำให้มันถอดแยกได้นะครับผมเมื่อในอนาคตถ้ามันเสียนะครับ ถ้ากล่องมันเสียหรือมันมีปัญหามันรวนนะครับ เราสามารถถอดกล่องออก แล้วนำสองหัวนี้ครับเสียบเข้าหากันบายพาสเข้าหากันมอเตอร์ไซค์เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเนาะอันนี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่รู้เนาะว่า มันสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ เมื่อรู้สึกว่า ไม่อยากจะใช้แล้ว หรือว่าอยากจะถอดทิ้ง แต่ไม่อยากจะรื้อแบบชุดสายไฟนะครับ ก็สามารถถอดเฉพาะกล่องออก แล้วก็บายพาสนี้เข้าหากันได้นะครับ หางปลาเสียบเข้าหากันเลยทำอะไรครับช่างจอม
นี่คือสิ่งที่ได้ครับเมื่อมาเที่ยวหาเพื่อนที่ขอนแก่น
เพื่อนมาเที่ยวที่ขอนแก่นนะมาจาก นครศรีธรรมชาติจะใช้ติดตั้ง Quick Shifter ให้เลยนะ เพื่อนผมก็เป็นตัวแทนขาย Quick Shifter อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับผมเนาะก็เป็น Quick Shifter จะเป็นขึ้นจะเป็นลงติดตั้งได้หมดเลยนะครับผมตอนนี้ กำลังติดตั้งใส่ใน Z800 อยู่นะครับ เป็น Quick Shift ขึ้นนะครับ Quick Shift Up นะครับ อันนี้พี่ลูกค้า ก็อยู่แถวๆนี้เนาะใกล้ๆกันผมก็เลยแถมเป็นตัว strut ปรับระดับให้เป็นไทเทเนียมไปเลยนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงเตะ shifter ใน Z800 กันเนาะหลังจากติดตั้งเสร็จติดตั้งยากไหมครับ
สุดยอดครับ Z800 อะ
ทำไมครับ
ของแท้
ฝนก็ไม่ได้ตกทำไมน้ำเต็มหน้าเลยครับ
ดูเอาเองครับ
มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่า Z800 มันเป็นโครงพาดเครื่องพาดกลางเครื่องเลยเนาะ
พวก Z9 พวกอะไรติดให้ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้
ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เนาะใน Z900 เนาะ Z8 จะต้องให้ช่างผู้ทำงานนานนะครับผม <laughs> ติดตั้งให้นะโอเคก็ไล่เรียงเลยครับสูบ1สูบ2สูบ3เสียบปลั๊กนะครับผมเสียบปลั๊กเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งของปลายสายนะครับ นี่ครับเราก็เดินมาครับ เดินมาไว้ตรงเบาะท้ายหรือจะไว้ตรงไหนก็ได้ครับมันก็จะมีหางปลา2ตัวนะครับหางปลาตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ปอกตรงนี้ออกหน่อยให้ หางปลามันโผล่ขึ้นมาเยอะๆเพื่อที่จะเสียบได้แน่นนะครับมันจะมาเสียบเข้ากับตัวกล่องควบคุมนี้เลยนะครับผมทำให้มันถอดแยกได้นะครับผมเมื่อในอนาคตถ้ามันเสียนะครับถ้ากล่องมันเสียหรือมันมีปัญหามันรวนนะครับเราสามารถถอดกล่องออกแล้วนำสองหัวนี้ครับเสียบเข้าหากันบายพาสเข้าหากันมอเตอร์ไซค์เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ตัวกล่องจบไปนะครับก็จะมีปลั๊กเซนเซอร์นะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊กเซนเซอร์แล้วก็ปลั๊กไฟสายไฟเลี้ยงนะครับผมแดงบวกดำลบเอาเข้ากับไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับตัวเซนเซอร์ก็จะอยู่บริเวณเกียร์นะครับผมคันเกียร์นะครับเอาขาออกหน่อย ก็จะอยู่บริเวณคันเกียร์อย่างนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ให้ไปสั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเกียร์โยงเดิมของ Z800 นะครับ ผมก็จะทำความยาวเกียร์โยงให้พอดีเลย ประมาณนี้เลยครับเนาะก็จะ พอดีกับเกียร์โยงเดิมเลยนะครับ
นี่พามาดูปลั๊กนี่
ข้อดีของชุด Z800 นะครับ มันจะติดตั้งได้หมดเลย เป็นตัวชุดเดียวกันที่ติดตั้งใน Z900 Z1000 Ninja 1000 Versys 1000นะครับ เป็นระยะความยาวเกียร์โยงเท่ากันหมดเลยนะครับผม
พามาดูเสียบปลั๊ก
พามาดูวิธีการเสียบปลั๊กนะครับผมว่า
ว่าการเสียบยังไงอะไรไง
มันติดตั้งง่ายหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกัน
นี่เสียบ
อันนี้คือปลั๊กของอะไรครับ
ปลั๊กของคอยครับที่อยู่ติดกับชุดไฟอันนี้คือปลั๊กของ
ที่ติด
quick shift นะครับ
อันนี้คือปลั๊กของ shifter เนาะ
เราไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยครับเอานี้ตัวผู้เสียบกับตัวเมียของชุดไฟปั๊บเข้าให้จบ
และอีกที่เหลือ
อันนี้ก็เสียบกับ คอยครับคอยที่ติดกับตัวเครื่อง แค่นี้ครับทำเหมือนกัน4คอยจบทุกอย่างจบหมดเลย
แค่นี้ครับแล้วก็ไล่เก็บสายนะครับ
ใช่
อะไรเนี่ยเหลือสายหนึ่งเนี่ย
นี่เดี๋ยวไม่อะไรเก็บใจเย็นๆใจเย็นๆรอไล่เสร็จสอง
<laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม Z800 ก็ต้องจอดให้มันเครื่องเย็นก่อนถึงจะเสียบได้ไม่งั้นมือแหก
เย็น ร้อนหน่อยร้อนหน่อย
โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือขั้นตอนการใส่ เซ็นเซอร์ Quick Shifter นะครับ เราต้องถอดน็อตจากก้านเกียร์โยงเดิมออกมาด้วย แล้วเก็บใส่กระเป๋าใช่ไหม <laughs> โอ้โห แม่งฝนก็ไม่ได้ตกแม่งหน้าเปียกเฉยเลย โอเค ทำช้าอย่างเนี่ย เมมจะเต็มแล้วเนี่ย
ไปเอาครีมมา
โอ้ย ได้คลิปสัมภาษณ์เลย อันนี้ติดแล้วมากี่วัน
ติดมาแล้ว2 วัน
2 วันเป็นยังไงบ้างครับ เอาแบบความรู้สึกจริงๆเลย มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
เนียน เนียนไหม
เนียน
เนียน smooth เลยเนาะ โอเค ก็ Quick Shifter ติดตั้งใน Z800 นะ เพิ่งจะเจอ เจ้าของนะครับผมเนาะ วันนั้นที่ติดตั้งไปก็ ไม่เวลาไม่พอเนาะ ไม่ได้รีวิว พี่ลูกค้าเขารีบด้วยเนาะ ก็เป็นชุด Quick Shift ที่ติดตั้งใน Z800 ก็เอาไปทดสอบใช้งาน 2 วัน เนียนมากเลย โอ้ยอยากขับให้ชมจังเลยเนาะ มันเนียนจริงๆนะเพราะก็ไปลองตอนที่ติดตั้งเสร็จแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ให้คะแนนหน่อย 10
10 10 เต็ม 10เลยพี่
เอ้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยกันนะเนี่ย
ไม่ได้อวยครับเนียนจริงพี่เนียน
โอเคครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ก็ไปติดตั้งถึงฐานที่ผลิตเลยเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยู่แถวขอนแก่นนะ ก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เนาะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะ อยากได้ Quick Shifter ติดตั้งในรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม มาลองฟังเสียงเล็กๆน้อยๆ
มันเอสพันเลยเนาะ